เทาเปรอะครับเทาเปรอะนะครับนี่นะครับ อีกหนึ่งสี เจ้าเสน่ห์นะครับ คาดเดาไม่ได้นะครับ ก็คือลีลาของแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเข้มตรงนี้อ่อนตรงนู้นนะครับนี่คือเสน่ห์ของเขาชื่อ ชื่ออาจจะดู ชื่ออาจจะดูเปิดเปิดเลอะเทอะหน่อยนะครับชื่อเทาเปรอะนะครับ แต่จริงๆแล้วคือตัวจริงสีมีเสน่ห์ทีเดียวนะครับ สีเทานะครับ สีเทาส่วนใหญ่จะเป็นใบขนสีเทาแล้วก็มีเทาเข้มเทาอ่อนสลับกันไปนะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงสีทองนะครับ เพราะถ้าเป็นเทาเปรอะเนี่ยจะต้องไม่มีแซมทองนะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังเป็นเกรดคัดลูกอีกทีนะ ก็ยังมีปนๆอยู่บ้างนะครับ ตัวเมียเป็นขาสั้น ตัวผู้เป็นขากลางนะครับ ถ้าใครจะไปลองทำคัดลูกนะครับ ตัวเมียสีดีมากนะครับ ตัวเมียสะอาดไม่ติดสร้อยทองนะครับ ตัวผู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ชอบสีเทาเปิดก็ไปลุ้นกันได้นะครับ มีอยู่หนึ่งคู่นะครับ ตัวเมียกำลังไข่เลย ใครสนใจก็โทรศัพท์มา ศูนย์ แปด ห้า เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ เบอร์เดียวกับเบอร์เดิมนะครับสำหรับเรื่องไก่แจ้ หรือกดติดตามกด เฟสบุ๊ค กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ทั้ง เฟสบุ๊ค TikTok นะครับ ไก่แจ้ด่านเกวียนครับ สวัสดีครับ